เข้าในก่อนแล้วครับก่อนแล้วพยายามจะตีชัยเลยนะครับ พอคว้าในแล้วแกมีเหลี่ยมมีลูกหักวงนอกก็สุกสาดซ้ายเข้าไปหมัด 1-2 ครับหมัดตรงของฟ้าเป็นหนึ่งอ้าวบุกแล้วครับเกาะเกาะหมุนหมุนแม่รณชัยมันตั้งแขนได้พี่แบนเขาตั้งแขนล่างครับรณชัยครับมองล่างครับ
<laughs> ทำไงครับอ้าวหันล่างไปอีกทีหนึ่งฟ้าเป็นหนึ่งหมัดแม่พยายามที่จะเน้นหมัดมากขึ้นกว่าเดิมครับแต่ว่ายังต่อยไม่เข้าจุด แยกออกมาครับกรรมการพงพันธ์
โอ้โหการบ้านข้อใหญ่ของทีมงาน PK แล้วนะครับอีก2ยกที่เหลือหมดยกที่3
แล้วก็วนออกข้างไม่เป็นเป้านิ่งครับสำหรับรณชัย
แม่แกแวบไปแวบมาครับเอาครับหมัดครับหมัดมีลุ้นครับหมัดได้ลุ้นครับ เข่า ดูแล้วโอ้โหคงจะตียากนะดู
พยายามเข้าไปครับ ฟ้าเป็นหนึ่งวางแข้งมีหมัดตามแหมจะ อย่าไปลอยหน้าลอยตาแล้วกันนะรณชัยอย่าไปล้อเล่นเยอะ
ฟ้าเป็นหนึ่งก็พยายามนะครับพยายามจะ โอ้รณชัยนี่ขั้วยอดมวยของกกทด้วยนะครับ เอาละครับ นี่เป็นปลายยกที่4
นะฮะ
ไม่ได้ครับกรรมการพงพันธ์แยกออกมา
แอนก็อุบลนะเหนือธรณีอ่ะ ครับ
ครับ
เหมือนกับบุรีรัมย์นะ อุบลบุรีรัมย์นครศรีธรรมราชเนี่ยมวยดังไม่ขาดสาย
ใช่นะครับเป็นเมืองมวยนะว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะท่านผู้ชมครับดูถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
หากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่
ครับ
นะครับที่เป็นไฟล่าสุดของเขานะครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มนี่
พระจันทร์ฉายได้เลยนะ รณชัยพระจันทร์ฉายได้ไหมเดี๋ยวดูฟอร์มพระจันทร์ฉายก่อนครับ
<laughs>
รณชัยรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นน้อง ฟ้าเป็นหนึ่งครับก็คนบ้านเดียวกันครับ เป็นพี่
พงพันธ์รับใบคะแนนท่านสุดท้ายครับก่อนที่จะชูมือให้กับนักมวยฝ่ายแดงครับก็คือรณชัย ต.รามอินทราครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ นี่ครับ ช่วงนี้พักกันก่อนครับ